ก็สวัสดีครับมาเลยนะครับวันนี้จะมาแจก mod bootfps สำหรับสายต่อยโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ลบทรัพยากร แบบเกือบทุกอย่างครับ ก็ไปดูวิธีการลงกันเลยครับ ก็อันดับแรกกดเข้าลิงก์ออกมาก็จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดคลิกขวาไปครับแล้วกดโหลดครับ ก็ ทุกคนไว้ไฟล์ไหนก็ไปโหลดไฟล์นั้นเลยนะ ของผมอยู่นี้นะ ปึ๊บ มันจะมีไฟล์ขีดเส้นตัวนึงครับแล้วก็กด คลิกขวา จง FiveM แล้วก็ปิดไฟล์แล้วก็มาตรงที่หอยทากครับ เลื่อนลงมา ก็ ลบขีดเส้นตัวเก่าออกนะ แล้วก็ตัวนี้ลงมาแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูในเกมเลยครับไป ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมมาแล้วนะครับผม ก็ดูครับก็ลบแบบพวกต้นไม้ แล้วก็ปิดเมืองนะครับแบบเมืองตอนแรกถ้าไม่ลงผับมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ท้องฟ้าก็ออกม่วงๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะ ตัวนี้จะลบน้ำได้นะครับ นี่ครับน้ำก็จะลบไปนะครับผม เนี่ย ก็ลื่นนะตัวนี้สำหรับสายต่อย ว่า แนะนำนะ สายต่อยโดยเฉพาะเลยนะ แบบดูภูเขาอะไรนั่นลบแบบหมดอะ แทบจะไม่มีต้นไม้เหลือภูเขาอะปกติมันจะมีหญ้าอะไรสักอย่าง ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรืออยากให้ลงหมัดอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับเจอกันครับ